อ้าวมาเหรอครับหนู
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นลูก ใจเย็นเย็นน้องยืนไหม
ไม่ได้ไม่
แล้วเรามีอันนี้ให้อ่ะ
อ่า
ไม่ออยนะ
ได้นะครับ
นี่พี่ทีมี stage ให้ลูก
นั่นมาซะแล้ว
แต่เดี๋ยวอาจจะต้องมีเรื่องกลับแน่ๆเพราะเขาคงอยู่ไม่นาน
หนูเข้ามา
อาบี
ไม่ต้องสวัสดีครับลูกสวัสดีครับยกมือสวัสดีครับ
โอเค
ไม่ใช่อย่างนี้สวัสดีครับดีๆ
เดี๋ยวแล้ว ไทยรัฐจะได้ไหมครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ได้ครับพี่ได้รับได้
ได้
สวัสดีครับดีๆลูก
เอาสวัสดีพี่ๆก่อนก็ได้
สวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับทุกคนก่อนไม่เอาไม่งั้นไม่ให้อยู่เลยนะลูก
น้องพี่สวัสดีครับ ไม่เอาไม่จับไม่จับ
ไม่เอาลูกไม่ทำแบบนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องอย่างนี้
สวัสดี
มามีพันให้
โอ้ยโดนน้อง
สวัสดี
พูดเรื่องโคเวกันต่อดีกว่านะลูกนะ
คือ
ไม่เอาไม่เตะ
เมื่อกี้เราไปถึง
สวัสดี
อ่ะเพราะว่าน้องพีออกไปก่อนดีกว่าไหมครับ
ใช่อ่ะ
น้องพี bye bye พี่แล้วไปก็ไป
น้องพีบ๊ายบายค่ะ
รับไปสวัสดี
บ๊ายบายบ๊ายบายครับได้
โอเคได้ลูกไป
บาย
อัน control
อ่ะสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โคเวว้าว
บ๊ายบาย
เอาแท่นออกเลยไหมครับหรือว่า
เอาแท่นว้าวไม่
น้องจะไม่มา
นะคะ
เอาเลยครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเราได้มีการไลฟ์ไปแล้ว ที่หลายๆคน
ไอ้ลายที่คนตัดไปอ่ะมันเป็นเรื่องก่อน
เอาหรอ
ใช่ใช
ใช่
อัน่นั้นมันเป็นคลิป YouTube ยังไม่เคยพูด
แต่พวกเรายังไม่ได้พูดหรือชี้แจง
ไม่เคยพูดเลย
พี่กับพี่บี
อันนั้นเป็นคลิป YouTube ที่แบบว่าเราทำมาก่อนที่จะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะคือ มันก็ถือเราก็ถือว่ามันเป็น เหตุการณ์ที่ทำให้เราได้ถือมาสอนเด็กๆถือว่าเป็นโอกาสได้แบบหนูเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องการแชร์กันเงี้ยคือเราสอนลูกอยู่แล้วตั้งแต่ ไหนแต่ไรตั้งแต่เขาเป็นเด็กๆแบบก็พูดเรื่องการแชร์กันของเล่นทุกอย่างเวลาไปถึงบ้านเนี่ยก็จะกองไว้ตรงกลางบางทีสิ่งที่เขาเล่นอยู่ที่เราเห็นว่าเขาแบบจับตอนที่เขาเพิ่งได้มา
ครับ
ครับ
สุดท้ายเขาก็ไม่เอาแล้วเขาก็ไปเล่นอีกอันหนึ่งที่พี่เขาเคยได้หรือที่น้องเขาเคยได้อะไรเงี้ย มันก็แบบสุดท้ายมันก็จะรวมกันอยู่ตรงนั้น ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าโอเคเป็นโอกาสที่เราได้สอนลูกเป็นในแบบสถานการณ์ต่างๆ
ตัวพี่บีมเองค่อนข้างจะ sensitive กับเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วเรื่องดราม่าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับกับเหตุการณ์นี้
ก็ เราก็มาแก้ไขด้วยวิธีการของเราเองครับผมก็มีการพูดคุยกันภายในแหละว่าตอนนี้เราจะทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยวิธีการรับมือของเราก็ คือถ้าเกิด เรื่องที่มีคนถกเถียงกันเราก็ต้องเอามาคิดอยู่แล้วครับว่าเราสามารถแก้ไขอะไรให้มันดีขึ้นได้บ้างหรือทำให้คนมองเข้ามาเป็นคือ สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าผมสามารถจัดการเรื่องภายในบ้านได้อย่างดีมากอยู่แล้วแต่ว่าเวลามีคนพูดเข้ามาเราก็หรือว่าตรงนี้เราลืมไปหรือเปล่าหรือว่าตรงนี้เราคือเราก็ไปปรับแก้อะไรของเราครับผมซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ต้องมาบอกแหละว่าเราทำอะไรไปบ้างวิธีการมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเราก็มีการพูดคุยกันแหละ
วิธีการใช่
กับเรื่องนี้หลายคนมองว่าเรา
คือออยก็ ไม่อยากที่จะไปบอกเขาว่า จะต้องแบบเหมือนกันเท่ากันหน้าตาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้ว มันเป็นสิทธิ์ของคนให้
อืม
แต่ว่าเราก็ใช้โอกาสนี้แหละในการสอนลูกๆอย่างเงี้ยคือ จะพูดยังไงดีล่ะคือในบ้านเราอ่ะมันเท่าเทียมกันออยคิดว่าในบ้านอ่ะมันฟูจนล้นแล้วแหละ
เออ
ฉะนั้นอ่ะออยคิดว่าในบ้านสำคัญกว่าถ้าสมมติในบ้านเรามีให้ทุกอย่างสิทธิ์หรือว่าความยุติธรรมเท่ากันอ่ะออยคิดว่ามันก็จะเป็นเกราะป้องกันลูกที่เวลาไปเผชิญกับข้างนอกอยู่แล้วฉะนั้นออยคิดว่า คนข้างนอกจะไม่เท่ากันมันไม่น่าจะกระทบใจลูกมากเราก็สอนเอาเราก็ใช้โอกาสนี้ในการสอนไป แต่ว่าในบ้านเราแข็งแรงออยก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเพียงพอ
พี่ออยได้ถามน้องไหมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าน้องแบบมีสีเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยณตอน moment หลังที่เกิดเรื่องเนี่ยได้ถาม
อ่า ก็ถามนะจำไม่ได้เขาจำไม่ได้แล้ว
เออเด็ก
เขาจำไม่ได้แล้วคือเขาแบบ ฮะ อะไรหมามี
เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรออะไรอย่างเงี้ย
เออฮะอะไรหมามีล่มไงลูกฮะ
ผมคิดว่าจริงๆถ้าเผื่อจะไปถามเขาว่าแบบ
ครับ
เรื่องเงินมูลค่าของเงินคืออะไรผมว่าเขาก็ยังไม่รู้เรื่องหรอกครับ
อืม ไม่รู้เรื่อง
อย่างพี่ธีร์เนี่ยสมมุติว่าถ้าให้เขาเลือกระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงิน ที่เป็นแบงค์เขาก็คงชอบสีน้ำเงินมากกว่าอะไรเงี้ย่แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้ใหญ่เราก็คงบอกเขาชอบสีเทาลูก
ใช
เออ
คือ มัน subjective อะมันแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเรามันคือเด็กๆมากๆ
ใช่ใช่ใช่ มันแล้ว แต่มุมมองของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะมันจะมีความคิดเห็นที่มันแบบหลากหลายอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า ถ้ามุมไหนที่เราเห็นแล้วมันเป็นประโยชน์เนี่ยเราก็เอามาดูแลเอามาปรับปรุงอะไรเงี้ย
ใช่ คืออยากบอกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเรื่องแรกติดเลยเราไม่ได้แบบว่าอยู่เฉยเราก็มีการแบบว่าแก้ไขปัญหาที
ใช่ เออ ใช่
่ ภายในบ้านเราแหละว่าเอ้ย คนมองแบบนี้มันเพราะอะไรมันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
พี่รับมือกันยังไงอะ กับดราม่าที่แบบหลายๆคนช่วยสอนเลี้ยงลูกเขา
อ๋อมันเหมือนชินมากกว่าเพราะว่าเราเจอมาตั้งแต่แบบ4
เออ
ปีแล้วเนาะ คือแรกๆอ่ะถ้าย้อนกลับไป4 ปีอ่ะเราก็เครียดเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้คนที่มาแสดงออกหรือว่ามาพูดอะไรเยอะอะไรเงี้ยเราก็เก็บตรงไหนที่มีประโยชน์ก็เอามาปรับปรุงเพราะว่าเรา
เออ
อืม
ก็เป็นแม่มือใหม่
ใช่
ก็หลายๆคนที่มาคอมเมนต์เขาก็ หวังดีแหละจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เอามุมที่หวังดีเอามุมที่เป็นประโยชน์อะมาปรับให้มันเข้ากับเรามันก็เหมือนของออยอะค่ะเวลาคนเขาเห็นว่าบ้านเราอะเขาจะคอมเมนต์ว่าอยากจะได้เราเป็นตัวอย่างในการเลี้ยงลูกอะไรต่างๆเงี้ย
อืม
เขา ก็จะมีมุมที่เขาชอบที่เราเลี้ยงในแบบนี้เขาก็จะไปปรับใช้ของเขาเขาคงไม่ได้ยกของเราไป 100% อะไรเงี้ยก็คิดว่าเหมือนเป็นการแชร์กันมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าอะไรที่มันดู
ใช่
negative มากบางทีเราก็ ผ่านไป
เราก็ผ่านไป
ใช่
ว่า
ถ้าแรกๆนะออยยอมรับว่า
อ๋อ แรก แรกแรกเรา
แต่ว่าเรา
มันกระทบ
ก็กระทบอยู่แล้วแต่ว่า ก็พอผ่านไปเรื่อยๆมันก็
มันเราเข้าใจอ่ะ
คือ อย่างที่บอกว่าเวลาสมมุติเขาพูดมาเราก็มาคิดเสร็จแล้วเราก็สุดท้ายละเราเป็นคนที่อยู่กับลูกไงเราเป็นคนที่รู้เราเป็นคนที่แบบทัชกับเขาเรารู้ว่าแบบสิ่งที่เราทำเป็นไงแล้วเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเราพูดคุยกับเขา
ใช่
นอนกับเขาทุกวันอ่ะคุยกับเขาตื่นเช้าไปส่งเขาแต่เช้าทุกวันคุยกับเขาทุกวันว่าเรื่องเป็นยังไงตอนเขาเลิกเรียนเสร็จเรารับกลับมาอยู่กับเขาทั้งวัน
เออ
ใช่
ผมอยู่กับเขามากกว่าทุกคนที่แบบว่า <laughs> แต่ว่าเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ คุณก็ไม่ได้แบบมา คนที่แบบว่าคอมเมนต์อะไรที่มัน
จริงๆก็คือแบบว่า
ไม่ดีนะ
ขอให้ไว้ใจได้เลยกับความเอาใจใส่ที่เรามีให้กับลูกๆอะไรเงี้ยคือ
ไว้ใจได้เลย
ออยมีลูกคือออยพูดส่วนตัวเลยนะคือออยอ่ะตั้งใจเลี้ยงลูกมาก คือออยมีเป้าหมายในการเลี้ยงเขาแต่ไม่ใช่เป้าหมายแบบว่าฉันจะต้องให้เธอเป็นด็อกเตอร์นะเธอจะต้องจบมาทำงานแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยไม่เลยนะคะคือออยเป้าหมายของออยคือออยอยากให้เขาเป็นคนดีอยากให้เขาแบบว่า
ดูแลตัวเองได้
ดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบว่าเอาตัวรอดอย่างเงี้ยมัน ไม่รู้จะอธิบายยังไงคืออยากให้เขาเป็นคนดีแหละ
คือปรารถนาดีกับลูกทุกคนแหละ
ใช่
อย่างนี้ครับ
เหมือนบ้านเราก็คือตั้งรับได้
เห็นแล้วรับมือได้
ไม่ว่าจะกี่ดราม่ามา
จริงๆถ้ามาถึงตรงนี้นะ
ก็
ก็ได้
ยังรับมือได้ยังไม่คิดจะฟ้องใคร
ไม่หนี
ยังไม่คิดจะฟ้องใคร
แต่มีไหม มีเก็บน้อง
เธอบอกว่ามันต้องเป็นเรื่อง
ไม่มี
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 ไหนไหมคะที่แบบ
ก็คือแสดงว่าพ่อกับแม่ก็คือปล่อยผ่าน
ไปค่ะ
ทุกอย่างก็คือแบบมัน
ก็ยังไม่รู้เราไม่อยากบอกในอนาคตนะว่า
เออ
มันเป็นยังไง ผมเอาจริงที่อยู่ในวงการมันสิ่งที่ผมรู้สึกว่าแบบว่าเคยแบบว่าคุยกันเรื่องแบบว่า ผมทนไม่ได้แล้วผมต้อง save เก็บไว้มากที่สุด
เออเออ
ไม่ใช่เรื่องลูกเป็นเรื่องน้องเรื่องบิ๊ก
อ๋อ
เวลาคุย ใช่ไหมเธอจำได้ไหมที่เราอยู่
จำไม่ได้ละ
<laughs> มันนานมันนานมันนาน
เขาก็จำไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกว่าแบบ
ก็คือเรื่องนั้นเรื่องเดียวที่ทำให้พี่บีรู้สึกว่าปีแตก
เรื่องเนี้ย ปีแต่เพราะว่าแบบมันดีมันก็เป็นเรื่องแบบ ความปรารถนาดีที่เรามีให้กับสิ่งสิ่งหนึ่งแต่ว่าคนอื่นไม่ได้มองแบบนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ประมาณ
คือผมเข้าใจแหละว่าทุกคนอยากให้แบบครอบครัวเราอ่ะมันดีมันสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำอยู่ครับแล้วก็ เรารักลูกแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องนี้แล้วเรารักเท่าเทียมกันด้วยผมกล้าบอก
ครอบครัวเรามีคิดไหมครับแบบว่าทำอาหารเลยไม่เอาน้องออกงานอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเพื่อจะได้ไม่มีดราม่าเกิดขึ้นเลยมีความคิดนั้นแวบมาไหม
ไม่คือถ้าจะไม่ออกงานคือลูกไม่อยากทำจะไม่ได้เกี่ยวกับว่ากลัวว่าจะเป็นดราม่าคือออยรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในประสบการณ์ของเขาแล้วก็เป็นโอกาสที่แบบว่าลูกค้าจะมอบให้อย่างวันนี้ที่เรามาก็คือโคเวก็ไว้วางใจบ้านเราให้แบบว่ามาเป็นตัวแทนของผู้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ไม่ อ๋อ
ถ้าเด็กยัง happy อยู่อย่างที่เห็นเมื่อกี้คือลิงโลดอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังทำได้
เออ แสดงว่าทุกงานพี่ออยกับพี่มินจะถามน้องก่อนเลยว่าอยากมาไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมครับ
ถามทุกเช้าเลย
เออ
วันนี้พ่อจะไปทำงานนะอยากมาด้วยไหมอะไรเงี้ย
มีการทำข้อตกลงกันไหม
ตกลงตลอดค่ะแต่ไม่เคยฉีกสัญญาตลอด
คือแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
ขึ้นไปอ่ะร้องเพลงเพื่อพ่อนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยอย่างนี้ได้เลยไปกลางคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้มามีกับพ่อจะไปทำงานนะหนูอยากไปไหมถ้าไม่ไปบอกได้นะลูกเดี๋ยวหนูก็อยู่บ้านกับป้านุชได้อยู่กับเบบีนะไม่เอาจะไปด้วยแต่ถ้าไปอ่ะต้องถ่ายรูปนะลูกโอเค
ได้เลย
แต่พี่ออยจะชินแต่คนนี้จะดูมีกังวลอยู่บนเวทีตลอด
ไม่แต่ว่าถึงพูดอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่ามันก็คงจะมีสักวันหนึ่งที่เขาบอกว่าไม่อยากมาแล้วแต่ถึงวันนั้นน่ะเราก็คงจะอาจจะไม่ได้เจอกันนะอย่างนั้น ก็พูดตรงนี้ได้ครับ
ใช่
เอาอยู่ สำหรับ
เอาอยู่
เอาอยู่
ก็เอางี้แล้วกันขอบคุณทุกคนมากๆที่คอมเมนต์เข้ามา ทั้งให้กำลังใจนะแล้วก็ทั้งแบบว่า
แนะนำติชม
มีมุมแนะนำใดๆเข้ามาสิ่งที่เราคิดว่าเราควรจะปรับปรุงอ่ะเราก็ปรับไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆเราไม่ได้ทำอะไรเลยเรา
ใช่
ก็รับฟังความคิดเห็นแต่ว่าอะไรที่มันแบบคอมเมนต์แรงเกินไปแล้วก็เลยลามปามอะไรเงี้ยเราก็บางอันเราก็ต้องบล็อกไปแล้วก็เราก็คงต้องมองข้ามไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่า อยู่ในวงการนี้มานานมันไม่ได้มีคนรักเราไปหมดทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็มอง
ในมุมต่างๆ
ในมุมต่างๆแหละก็เข้าใจ
คือแต่ตอนนี้จัดวิธีการเป็นบล็อกก่อนสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์รุนแรงใช่ไหมครับแต่ยังไม่มีการเก็บหลักฐานเพื่อจะฟ้องร้องดำเนินคดีสำหรับตัวครอบครัว
อ๋อยังไม่มี <laughs> ใช้คำว่ายัง
บล็อกไปเยอะไหมครับก็แบบ
ไม่เยอะหรอกค่ะคือส่วนใหญ่ก็คือถ้าสมมติว่าเขาจั่วหัวมาแล้วมันเป็นการทะเลาะกันลงไปยาวๆอะไรเงี้ย อันนี้เราอาจจะต้องแบบตั
ก็จะลบส่วนใหญ่
ดต้นลมไปเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าคนเข้ามาทะเลาะกัน
เราไม่อยากให้เขามาถกเถียงกันน่ะ
ไม่กลายเป็นชนวน
ใช่แล้วดูแล้วเครียดอ่ะผมอยากให้ดูครอบครัวเราแล้วแบบมีความสุขมากกว่า happy
Meta8news ครบสดทุกข่าว